แจ้งเกิดการเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวกับเพลงแม่ใช้ล้างถ้วยสำหรับยูทูบเบอร์สายฮาอย่างมาริโอ้ โจ๊กที่เพลงนี้ยอดวิวทะลักทลายมากๆค่ะล่าสุดเจ้าตัวเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะแววว่ารอบนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะแต่จะเซอร์ไพรส์แบบไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ครับอีกไม่นานเกินรอปลายมีนาต้นเมษายนนี้ เจอกันแน่นอนซิงเกิลที่สามครับเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆเศร้าๆอกหัก ชื่อเพลงว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนว่าจะเศร้ายังไงถ้าบอกรับรองว่าคนจะไม่ลุ้น ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะเป็นยังไงดังนั้นต้องติดตามครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงอัดเสียงครับซึ่งถ่าย เอ็ม วี ประมาณช่วงเดือนมีนาครับแล้วก็เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเราได้น้องคะแนนณัจนันท์เจ้าของเพลงจากใจแฟนเก่ามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ครั้งนี้ด้วยครับก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook ครับก็ไป ทักแชทไปหาเขาเลยว่ามาเป็นนางเอกให้พี่ไหมเขาก็ตอบรับทันทีครับเพราะว่าเขาก็อยากร่วมร่วมงานกับผมด้วยครับผมครับก็ขอฝากติดตามผลงานนะครับซิงเกิลแรกบล็อกกูสาแล้วก็แม่ใช้ล้างถ้วยนะครับติดตามได้ที่ YouTube ช่อง มาริโอ้ โจ๊กครับ
ว้าวไม่ธรรมดาจริงๆได้คะแนนนัจนันมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ซะด้วยแบบนี้ปูเสือรอชมรอฟังได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย